สูจำบักจ่อยได้ไหม ไอ้จ่อยลูกป้าคำใสท้ายหมู่บ้านที่มันดั้นด้นไปทำงานเก็บผลไม้นอกเมืองนอกนาอยู่ 3 ปีเต็ม วันก่อนมันกลับมาถึงหมู่บ้านแล้วนะเว้ย แต่ข้าจะบอกอะไรให้ มันไม่ใช่บักจ่อยคนเดิมที่พวกเรารู้จักอีกต่อไปแล้ว ตอนรถกระบะรับจ้างมาส่งมันหน้าบ้าน ข้านั่งตั้งวงกงเหล้าขาวอยู่ศาลาริมทางพอดี ข้าแทบจำมันไม่ได้ นึกว่าดาราเกาหลีที่ไหนหลงมาทุ่งกุลาร้องไห้ ผิวมันขาวมาก ขาวแบบเรืองแสงได้เลย ไม่ใช่ขาวอมชมพูนะ แต่มันขาวซีดขาวซีด เหมือนกระดาษ A4 เคลือบด้วยเมือกบางๆ ที่มองไม่เห็น แล้วการแต่งตัวของมันนี่หลุดโลกมาก แดดประเทศไทยร้อนจนควายล้ม แต่บักจ่อยใส่เสื้อคอเต่าแขนยาว กางเกงหนังรัดรูป รองเท้าบูท แล้วที่แปลกที่สุดคือแว่นกันแดดสีดำอันเท่าฝาหม้อ แกใส่ปิดหน้าปิดตาตลอดเวลา แม้กระทั่งตอนตะวันตกดินไปแล้ว พวกข้าก็รีบวิ่งเข้าไปทักทาย เฮ้ยจ่อย สบายดีบ่ ได้ของฝากอีหยังมาแน่ มันหันมามองพวกข้าช้าๆ ท่าทางมันดูหยิ่งๆ ชอบกล มันไม่พูดภาษาอีสานสักคำ แต่มันพูดไทยกลางสำเนียงแปลกๆ เหมือนสิริที่แบตใกล้หมด มันบอกว่าเราสบายดี พวกนายไม่ต้องเข้ามาใกล้เรามากนะ เราแพ้อากาศโลก เอ้ย อากาศร้อน ข้าฟังแล้วก็หมั่นไส้ คิดว่ามันดัดจริตไปอยู่เมืองนอกมาไม่กี่ปีทำเป็นลืมกำพืด ป้าคำใสแม่มันก็ตื่นเต้นใหญ่ จัดแจงทำกับข้าวเลี้ยงรับขวัญลูกชาย ลาบก้อยซอยจุ๊ของโปรดมันทั้งนั้น พอถึงเวลากินข้าว บักจ่อยมันนั่งตัวตรงแนวอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่ มันไม่แตะลาบเลือดเลยสักคำ ทั้งที่เมื่อก่อนมันกินล้างผลาญมาก มันหยิบขวดน้ำทรงกระบอกที่พกติดตัวมาด้วยขึ้นมาดื่ม ของเหลวข้างในมันสีแดงข้นๆ หนืดๆ ป้าคำใสถามว่ากินน้ำอะไรลูก น้ำหวานเฮลซ์บลูบอยเหรอ บักจ่อยมันแสยะยิ้ม มุมปากกระตุกนิดๆ แล้วตอบหน้าตายว่า อ๋อ นี่สมูทตี้สูตรพิเศษจากดาว เอ้ย จากเมืองนอกนะแม่ ช่วยบำรุงเม็ดเลือด จังหวะนั้นข้าตาดี แอบเห็นตอนมันกระดกขวด แว่นกันแดดมันเลื่อนลงมานิดนึง ข้าสาบานเลยนะว่าข้าเห็นดวงตาของมัน แวบเดียวเท่านั้น ตาขาวของมันไม่ได้เป็นสีขาว แต่มันเป็นสีดำสนิท เหมือนอวกาศที่มีดาวระยิบระยับ ส่วนตาดำมันเป็นขีดแนวตั้งเหมือนตาแมว ข้าขยี้ตาดูอีกที มันก็ดันแว่นกลับไปเหมือนเดิมแล้ว มันหันมาจ้องข้าผ่านเลนส์แว่นดำ แล้วถามเสียงเรียบว่า มองอะไรเพื่อน อยากลองชิมดูไหม รสชาติเหมือนสนิมหน่อยนะ ข้ารีบส่ายหน้าทันที ใจคอไม่ดีเลยว่ะ ข้าว่าไอ้จ่อยมันไม่ได้แค่ไปเก็บผลไม้แล้วล่ะ มันน่าจะไปโดนตัวอะไรกัด หรือไม่ก็โดนเอเลี่ยนสิงร่างกลับมาแน่ๆ